อยากจะแถลงข่าววันนี้เลยนะครับว่า8 เดือนแล้ว ไม่ <laughs> เราเล่นครับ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 
ค่ะ ก็ฝากยังไงก็ถ้าเพลงออกมาก็ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วน้อง
สำหรับทีก็ตอนนี้มีผลงานซิงเกิลนะครับกับวงการบันเทิงนะครับ ที่มีสมาชิก 4 คนนะครับก็มีทีนะครับแล้วก็อิดแม็กแล้วก็ออฟนะครับผมก็เป็นวงดนตรีนะฮะวงแรกของ AF ที่ร้องไปด้วยแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วยนะฮะตอนนี้มีซิงเกิลที่มีชื่อว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับแล้วก็กำลังจะมีซิงเกิลเพลงที่ 2 ตามออกมาแล้วในเร็วๆนี้นะครับจะเป็นเพลงช้ายังไงก็ฝากพี่ๆติดตามนะครับวงการบันเทิงด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับก็เมื่อกี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับก็ชื่อเพลงให้แล้วให้เลยนะครับที่ร้องไปเพลงแรกเมื่อกี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีละครเหมือนกันนะครับละครเรื่องใหม่ก็เริ่มเพิ่งฉายไปนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเรื่องมหาชน The Series นะครับก็ จะเล่นโดยโอ้ยดาราวัยรุ่นเยอะแยะมากมายนะครับก็มีผมแล้วก็มีพี่ตู่ภพธรนะครับแล้วก็มี ศิลปินหมู่วัยรุ่นมากมายนะครับคิดว่าพี่ๆทุกคนนะครับลองดูนะครับทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงครึ่งทางช่อง 3นะสนุกแน่นอนครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวมีซิงเกิลใหม่เป็นแบบล็อกๆเลยนะครับอีกประมาณเดือน2
ค่ะ
เดือนนี้ก็น่าจะได้ฟังกันครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะที่ผ่านไปก็คือผลงานที่สรรพากรต้องติดตามนะคะ <laughs> ไม่ละค่ะรอชื่นชมพวกน้องๆนะคะค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ วันนี้ AF นะคะ มาสร้างความสุขให้กับพวกเรามากแค่ไหน ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะงั้นขอเรียนเชิญรับรางวัลที่ท่านสรรพากรพื้นที่ 24นะคะ
ขอบคุณสำหรับ AF Tour Academy เป็นเชียร์ค่ะ